เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม เบื่อไหมที่ต้องทนเหงามาเป็นแฟนเราก็ได้นะ
ว้าวน้องหมีสุดน่ารัก
นี่จ้าพี่ให้ เอ๊ะอะไรนะ ได้ยินไม่ชัด อ๋อน้องหมีสุดน่ารักด้อแม่งเลยไปเอามันเกินมาให้กูเดี๋ยวกูกูมาไงวะเนี่ยอ๋อยน้องหมีจ๋า
ปีอ้าน ท่านพี่เชี่ยปีอ้าน ไอพี่เชี่ย ว่าไง ไอ้น้องเชี่ย อะไรอ่ะข้าเปล่าด่าท่านสักหน่อยข้าแค่เรียกชื่อท่านพี่เฉยๆอ่ะ เอ็งรอตะโกนเลยนี่หว่า
ดีกว่าดีถ้าฉันหายตายจากไปทั้งทั้งแบบนี้โลกที่ไม่มีฉันแค่คนเดียวก็ไม่เป็นไรคนเป็นหมื่นพันจะมีใครที่ไหนเข้ามาสนใจ
处处的人老萨玛，输给你抢了的 monster。哒哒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 。
Dali na! Mag-K I K I kita kaupod ang Dub Mobile Sounds. The best!
ก็ออร่าของเธอมันกระแทกตา สวยก็เพชรนินจินดา อยากจะจ้างเธอเพื่อมาสบตาทั้งชีวิตคิดเท่าไรก็ว่างมา ก่อนที่เธอจะไปทิ้งลายไว้ก่อน เธอนั้นทำ
<laughs> นี่นี่อยู่ไหนเอ่ย ออกมาจากที่ซ่อนได้แล้วนะเจ้าหนูตัวน้อยของฉัน <laughs> ฉันไม่ได้ทำอะไรให้แกเจ็บปวดหรอกนะ แค่จะทรมานเล่นนิดหน่อยนะ <laughs> ออกมาเถอะนะ นะ <laughs>
เราเสียใจอะไรที่สุดในชีวิตคะ
หนูเคยเลี้ยงต้นกระบองเพชรแล้วตายเพราะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นต้นที่ไม่ต้องการน้ำอะค่ะหนูรดน้ำมันเช้าเที่ยงเย็นเลยอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ศึกษาให้ดี
สินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ได้ไม่ชอบเขาอะ
แม่ผมขอร้อยหนึ่งได้ไหมนี่แกคิดว่าฉันมีตังค์หรือไงฮะ ถ้าแม่ไม่มีตังค์แล้วเย็นนี้แม่จะเอาที่ไหนกินข้าวอ่ะ อ่ะจริงด้วยฮะ
ไออาร์ต
ฮะ
กูเห็นแฟนมึงมากับกิ๊ก
เฮ้ย จริงวะเนี่ย
จริง กูเห็นมากับตา
เอ้า สรุปมากับกิ๊กหรือมากับตา
คือกูหมายถึงว่ากูเห็นมากับลูกกับตา
เฮ้ย มันมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอมเมอร์ฉันชอบคุณนะ อะอะเอ๊ะแต่ฉันก็ชอบคุณเอมิลี่หมดหัวใจเหมือนกันเลยค่ะ
จำไว้นะ นางฟ้าที่ใครหมายปองอาจจะเป็นดอกทองมาก่อนก็ได้ คุณพี่คะ ภาษาอีสาน พ่อเรียกว่าไงคะ อีพอ แม่ล่ะคะ อีแม่ แล้วเมียล่ะคะ อีดอก
にばんめアリスはおとなしく。
さんばんめアリスは幼い子。よんばんめアリスは双子の子。
뭐 그리 아니과 가던 게 그냥 가. 왜들 그래 서럽게. 마리아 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 빛나는 밤이야. 날 괴롭히지 마. Oh 마리아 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 뭐하러 아둥바둥해. 이미 아름다운데. Yeah. Oh my.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ร้องไห้ได้แล้วเดี๋ยวไม่รอเอานะเธอคิดซะว่าที่ผ่านมาเป็นแค่เพียงฝันละเมอ
That first beat is right on time, right on top. Like they say, that, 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 that. They say, that, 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 that. Like they say, that, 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 that.
不幸にならないでくれ。知らないところで消えていかないで。どうやっても僕の手はあなたの涙を拭えない。不幸に。
อีพยูน มึงทำเสน่ห์ใส่อาโคยใช่ไหม
เปล่านะคะ ควยเขามาหาพยูนนะเพราะความสวย
ถุย มึงมองกระจกบานไหนว่ามึงสวย
ทุกบาน
มึงสอนกูจีบสาวทีสิ เฮ้ย มีแฟนอย่างกูอยู่แล้วแท้ๆโลภมากนะมึงเนี่ย หัวใจกูบอบช้ำนะ
ถ้าหากฉันเป็นเทวดา จะสั่งให้ฟ้ามันผ่าลง ผ่าลงตรงกลางใจ เอาให้ใจเธอพังยับเยิน
อ๋ออ๋อผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคุณหรอก ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณที่เก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็น
คุณครับ เออ คุณต้องหนีแล้วผมต้องไล่ดิผมเป็นฆาตกรน่ะ มันเป็นกฎของเกมอ่ะ เฮ้ย ตื่น <laughs> มานี่เลยนางตัวดี ไปนั่งเก้าอี้โค้ชเดอะไวท์ก่อนเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟัง เชิญนั่ง
Will you end my pain? Will you take my life? Will you bleed me out? Will you hang me out to dry?
You ain't getting over him. I got no rules, I count 'em.
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวมึงไหม
แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
คอยหมักเจ้านี่แปลมันแปลว่าอะไรวะเนี่ย
ก็ก็เออก็ก็
อ่ะมันแปลว่าอะไรเอ้าก็แปลมาที่ก็แบบไม่รู้ไง ก็เลยถามเนี่ย
ก็ฉันชอบเธอไง
เอ้านี่หนูชอบพี่เหรอ
どうやら主役の出番ってわけか。
แม่คะไหนแม่บอกว่าน้องคือนางฟ้าตัวน้อยๆไง
ใช่ น้องคือนางฟ้า
หนูจับน้องโยนลงมาจากชั้นสองไม่เห็นน้องจะบินเลย
หัวเราะแบบพระเอก อืมอืมอ่ะอ่ะอืม ตัวโกงแต่หล่อ อืม
あのね、お話聞いて、私君が嫌いなのさ。だからさ、顔は見ないで、ただ何も言わないで終わらせて。
กินข้าวไม่มีตังค์จ่ายกูก็ไม่ไปล้างจานตอนกูเรียนจบป หก กูวิ่งไล่ตบเด็กอนุบาลตบเด็กเตะหมาจนเด็กป ห้า กูท้าต่อยแต่สู้เขาไม่ค่อยจะได้กูเลยไม่ค่อยจะท้าบ่อย
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵。
เมียเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง หลังจากการแต่งงานได้ไม่นาน น้ำหนักเธอจะเพิ่มขึ้นทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมีลูกคนแรกด้วยแล้วไม่ต้องพูดถึง จากเมียกลายเป็นแม่วัวเราดีๆนี่เอง
แล้วเธอมีแฟนหรือยัง
ยัง
มีใครเดินเคียงหรือยัง
ยัง
มีคนถือของหรือยัง
ยัง
สมน้ำหน้า <laughs> ไอ้ดอก
ไหนลองปาจานใส่ผนังสิสัตว์ท่าปามึงอินดี้มาก ทีนี้ลองพูดขอโทษสิ ขอโทษ เห็นไหมว่าขอโทษไปจานก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ
すいません。
あ、元気だ。
何やってるの、ベル君。いきなり逃げるなんて失礼でしょう。